จากวันแรกที่เราเปิดเรามีตู้นิรภัยแค่ 400 ช่องจนปัจจุบันตอนนี้เราขยายเป็น 4,000 ช่อง แล้วก็เต็มเรียบร้อยแล้ว มากกว่า 10%ของลูกค้าใหม่ก็คือได้รับการแนะนำจากลูกค้าเก่า Jipjip Money นะคะ ตรงตัวเลยค่ะ Bag for Cash รับฝากกระเป๋าและจิวเวลรี่นะคะ ส่วน Watch for Cash นะคะรับฝากนาฬิกาค่ะ จากวันแรกที่เราเปิดเรามีตู้นิรภัยแค่ 400 ช่อง ผลตอบรับของเราเนี่ยดีมากเลยนะคะ ตอนนี้เราขยายเป็น 4,000 ช่อง แล้วก็เต็มเรียบร้อยแล้ว และเราก็มี plan ที่จะขยายตู้นิรภัยเพิ่มเป็น 8,000 ช่องภายในปี 2569 นี้ค่ะ และวันนี้นะคะ Jipjip Money ก็ได้ร่วมทุนกับบริษัท TQM Alpha จำกัดมหาชนไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่เปิดบริษัทนี้มาเนี่ยเราได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
เนื่องจากอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำและถูกกฎหมายเพียง 1.25% ต่อเดือน
มากกว่า 10%ของลูกค้าใหม่ก็คือได้รับการแนะนำจากลูกค้าเก่า เราเชื่อว่าสิ่งที่ลูกค้าไว้วางใจบริษัทเรา ระบบการจัดเก็บที่ได้มาตรฐาน
เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวที่เก็บรักษาทรัพย์สินในห้องนิรภัยแบบ1ต่อ1
ในห้องนิรภัยเรามีตัววัดความชื้น แล้วก็วัดอุณหภูมิด้วย และเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าอีกขั้นหนึ่งนะคะ เราใช้ Data ในการประมวลราคาทำให้ราคาเนี่ยมาตรฐานให้ราคาสูงเป็นธรรมแน่นอนค่ะ เรามีวงเงินคุ้มครองให้กับสินค้าทุกชิ้นที่ฝากกับเราด้วยค่ะ แล้วสินค้าทุกชิ้นนะคะ จะผ่านการฆ่าเชื้อในห้อง UV room ก่อนนำเข้าห้องนิรภัย ทั้งนำเข้าและก่อนส่งคืนให้ลูกค้าทุกชิ้นค่ะ สินค้าทุกชิ้นที่นำเข้ามาจะถูกจัดทำประวัติอย่างละเอียด เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านได้สบายใจว่าเวลาที่ท่านมารับกลับก็จะถูกส่งกลับในสภาพเดิม เราดูแลสินค้าของลูกค้าทุกชิ้นเนี่ยเสมือนเป็นของเราเอง เนื่องจากจิ๊บก็เป็นคนที่สะสมนาฬิกาและกระเป๋า จึงเข้าใจหัวอกของลูกค้าทุกท่านที่เอาสินค้ามาฝากไว้ที่เรา ลูกค้าก็จะสามารถสบายใจได้ว่าสินค้าที่อยู่ที่เราเนี่ยเราจะเก็บรักษาอย่างดีค่ะ เรายังมีบริการโทรแจ้งลูกค้าผ่านทางโทรศัพท์ SMS แล้วก็อีเมลเมื่อถึง due ครบกำหนดชำระค่ะ เพราะว่าเราเข้าใจนะคะว่าลูกค้าทุกท่านที่มาฝากไว้กับเราบางทีอาจจะติดธุระติดงานเยอะก็จะมีน้องๆ customer service คอยโทรแจ้งลูกค้าเมื่อถึง due date ด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีกระเป๋าแบรนด์เนมนาฬิกา high-end หรือจิวเวลรี่แบรนด์นะคะถ้าหากต้องการใช้เงินด่วนก็อยากให้นึกถึงเรา และตอนนี้วงเงินเราเพิ่มขึ้นจาก3ล้าน5เป็นถึง6ล้าน5แสนบาทแล้ว อนุมัติไวและโอนใน 1 ชั่วโมงค่ะวัดดักสโลแกนเลยค่ะฝากไว้กับเราสบายใจตั้งแต่เริ่มจนจบค่ะ